อ่าครับเพื่อนๆนี่นะครับ มาดูตัวตรงปลานี้ครับ ข้างทางครับ อ่า ตรงนู้นสนามกอล์ฟสว่างรีสอร์ทนะครับ ก็เขาจะบินไปข้างนู้นครับบินไปข้างนู้นอ่า ครับผมตัวก็เริ่มบางแล้วนะครับนี่ครับยังมีตัวอยู่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ตัวผึ้งหลวงนะครับ นี่นะครับ เขาจะบินขึ้นทางนี้ บินวกไปนี่ครับแล้วก็อ้อมไปนี่ เห็นไหมครับ ตรงหลังพอดีแล้วครับตรงนี้ หลังอยู่ฝั่งถนนข้างนู้น แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่ครับ ไปครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาตามผึ้งครับ เจอกินดอกไมยราบยักษ์อยู่ข้างทาง มุดปลาเข้ามาประมาณ สามสี่ พุ่มครับ มาเจอแล้วครับ เพื่อน โอ้ครับกิ่งนี้เป็นอะไรที่ยากมากเลย ดูแล้ว เพื่อนๆอาจมีหนาวครับกิ่งนี้ จะหักหรือเปล่า อ๋อ ครับเกาะอยู่ต้นไม้แดง เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับถ้าถ่ายข้างนี้ก็จะเห็นเงาลางๆครับ นั่นนะครับ หลังผึ้ง ทรงยังอ่อนอยู่นะครับ ได้ตัวก็ไม่เท่าไรหรอกแต่ตัวอ่อนจริง น้ำก็จะได้สักนิดหน่อยไม่เยอะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่ เออเดี๋ยวรอดูกันนะครับ นะครับสองต้นคู่นี่เลย สูง สูง ประมาณสิบห้าเมตรครับเพื่อนๆ สูง สูง นี่ครับ กลางจอผมนี่โอ้โหกิ่งเล็กนิดเดียว ไม่มีกิ่งเหยียบไม่มีกิ่งทายโอ้โหครับโหดร้ายเหลือเกิน นี่นะครับ โหดร้ายอีกแล้ว ดูสิครับเพื่อนๆเออตามจากตัวบินนะครับมองช่องอากาศเข้ามาเรื่อย นี่ครับ นี่บนช่องอากาศที่ตัวบินยิบยับยิบยับเลยนะครับเพื่อน อ่า หลังนี้เหรอ จะถามว่าต้องรอไหม อ่าต้องรอนะครับหลังนี้ ต้องรอเวลาครับนี่ถ่ายทวนแสงน้อยๆครับเพื่อน ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ขยายได้ก็แค่นี้นะครับ อืม กล้องโทรศัพท์พี่น้อ ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ ทุกคลิป ผมจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย กิ่งเล็กกว่าแขนนี่ครับเพื่อนๆแล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ย หนามเล็บเยี่ยวดูโอ้โห ดูดิครับ โอ้โห ยากนะครับเนี่ย หลังนี้ เป็นอะไรที่ยากมากเลย แหมต้นแบบนี้เขาไม่เกาะนะครับ ต้นแบบนี้เขาไม่เกาะ มาเกาะต้นยากๆนี่โอ้โห สุดยอดเลยครับสิบห้าเมตร มีแววกิ่งจะหักหรือเปล่านี่แหละอืม ขึ้นไปตอกถอยได้ครับ ขึ้นไปถึงนู้นตอกตอกถอยสลับสลับสลับไป เออครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะยังไม่มีน้ำหวานเท่าไหร่นะ อืมเข้าไปดูโคนต้นครับ นี่ครับ ต้นเขาใหญ่กว่าขาผมหน่อยนึง นะครับสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเนี่ย แล้วไปโค้ง โค้ง โอ้โหตรงนู้นมีกิ่งตอด้วยครับเป็นกิ่งตอ ดูน้ำหวานนะครับ ก็เอาได้อยู่ตอนเนี้ย แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่มากครับมันยังอ่อนอยู่มาก อ่อนเยอะเกิน จะรอแล้วรอก็จะไม่ทันเสียนซะมั้ง งานนี้ แต่เสียนคงไม่ขึ้นหรอกครับแบบนี้ <laughs> เห็นแบบนี้แล้วเสียนคงไม่ขึ้นแน่นอนผมว่านะ ขึ้นไปนั่งกิ่งนู้นได้ครับ แต่ว่าทางขึ้นนี่แหละโอ้โหเล็บเยี่ยวทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ติดแน่นอนครับติดแน่นอน ผึ้งรังนี้ หลังใหญ่นะครับ หนึ่งเมตรได้ หลังยาวหนึ่งเมตรได้ครับเกาะอยู่ปลายกิ่งเลย เออ ทำไมโหดร้ายกันจริง อ่าครับไปกันครับ ออกครับสรุปแล้วว่าออนแน่นอน อ่าครับเพื่อนๆ ตามตัวหลังที่สองนะครับ ก็มาเจอแล้วครับ นี่ครับ เพิ่งบินเข้าบินออกอยู่นี่ช่องนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ยิบยับยิบยับเลย นี่นะครับ ผลของการดูช่องอากาศนะครับ บินพลิกมาฟากนี้ปุ๊บ อ่าดูช่องอากาศปั๊บ อยู่ข้างทางแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ เราก็มาเจอหลังแล้ว เกาะเล็บเจียวครับเอ้ยเกาะต้นสะเดาครับเพื่อน นี่ครับนั่งท้ายใต้หลังเลย อ่อนนะครับ เออ หลังใหญ่อยู่แต่อ่อน ครับ หัวน้ำก็อุ่มดีนะ เล่นซะหัวน้ำก่อนละมั้งผมว่า แต่หลังนี้น่าทำบันไดขึ้นนะครับ <laughs> มองยากเหลือเกิน อืมนี่ครับ อยู่ข้างทางนะครับเนี่ย จริงๆเอื้อมก็ถึงครับแต่ว่ามันไม่มีกิ่งเหยียบขึ้นไป มีก็เล็บเยี่ยวครับโอ้โหดูเล็บเยี่ยวดีฟ่าเพื่อนๆดูนะครับ ใกล้เป็นสงแล้วนะครับเป็นกระดาษแล้ว ครับ ถ่ายระยะเผาขนเลยนะสองเมตรห่างจากหลังครับผมไม่มีครบด้วย เออ อ่อนนะครับแบบนี้ ยังเกาะหน้าๆอยู่ ปล่อยครับ ตามเจอแต่ผึ้งอ่อนครับวันนี้ <laughs> อยู่ข้างทางนี่เองเล่นง่ายๆครับ <laughs> เออ แย่เลยครับ ไปครับ ว่าบินวกมาทางนี้ บินวกมาทางนี้ครับ มาเกาะพุ่มเล็บเยี่ยวนี่เองอยู่ข้างทางด้วยครับ อืม จะเอาก็เอาได้นะ แต่ว่าเสียชื่อผ่านหมดครับเอาผึ้งอ่อน <laughs> ไปครับหลังที่สองแล้ว ที่เจอ นี่นะครับจอดรถดูตัวตรงนู้น บินทะแลบทะแลบทะแลบมาทางนี้ปุ๊บ นี่ครับดิ่งตรงมาเลย อ่าโอเคครับ หลังที่สองผ่านไป เดี๋ยวไปดูหลังที่สามครับ ที่จับจุดได้ ดูตัวจากรถนะครับ บินปุ๊บ ไปทางนู้นครับฝั่งนู้น ป่าอยู่ขาฝั่งนู้นครับป่าอยู่ขา เดี๋ยวเราไปดูกันครับจะไปเกาะขอนกาวหรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะครับ มันมีขอนกาวผมอยู่สองคอนตรงนู้น เดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันครับ